หาเรื่องลง
พอพ่นปั๊บ คึ้มมา
ไหนเคิร์มรู้โล่งซะขนาดนี้
ตอนนี้โล่ง
อ่าตอนเย็นไม่รู้
<laughs> ตอนนี้นะนะเวลาเนี้ยเริ่มเดี๋ยวสักพัก
สักพักสักพักลงเม็ด
ไม่ค่อยโล่ง
สักพักลงเม็ด
เก็บผ้าที่ตากให้ไว
ไม่เป็นไรพ่นไม่ทันก็ทิ้งไว้นี่ก่อน
บอก บอกผมไม่มีผ้าตากแล้วผมยังไม่ได้ซัก เวลาไปดาวน์รถก็ต้องเนี่ยไปค้ำ
อ๋อเหรอได้เหรอผมไม่รู้ตอนนั้นซื้อบ้านเอาไอ้นี่ไปก็ดี
ซื้อรถต้องไปซื้อกลางวันด้วย
ทำไม
ไม่มีดาว
ไข่แตกไม่ได้ เพราะว่าถ้าไฟรอบ
ครับน็อตเลแท้นะครับ ต้องกระแทกนะ กระแทกกระทันนะ
ไม่ไม่แท้ เหมือนแท้
เนี่ยเหมือนแท้
อืม
ของแท้ต้องมีน้องหนิม อยู่น็อตจะไม่คลายเลย
เออเอาเหล็กเนี่ยเอาเหล็กเนี่ย work สุดแล้ว
เพราะสนิมเป็น สิ่งยึดเกาะ น็อตล้อมไม่ให้หลุด
อ๋อเหรอ
ใช่เป็นเทคนิควิทยาศาสตร์ชนิดหนึ่ง
ถือว่าเหล็กดีไม่มีสนิม
ใช่ เห็นสนิมจะขัดนะครับ เก็บไว้มีประโยชน์
อ๋อ
เดี๋ยวน็อตล้อมจะหลุด
นี่แหละล้อนี้เราถอดได้แต่เราฝั่งโน้นถอดไม่ออก
นะครับ ซ่อนข้างล่าง เดี๋ยวใครมายกแบกเล่น
อ๋อเหรอใครจะแบกไปทำอะไรวะ
บอกเขียนบอกห้ามยกเล่น ก็มีเขายกเล่นแล้วไง เรื่องเลย
นานๆติดตีให้คนติดทุกวันดีกว่า
เอาเติมลมได้เก่งแล้ว
อืมเช็คเช็คน้ำนี่ไงเช็คน้ำฉีดกระจกเช็คน้ำหล่อเย็นนั่นน่ะอันนั้นน่ะได้ทำได้อยู่
เออ อันนี้เก่งแล้ว ทำเป็นทำทุกเรื่องเดี๋ยวช่างเขา
ช่างก็จะไม่ได้ทำราง
ไม่มีรายได้
ช่างยิงคิวยาวอยู่ด้วยเดี๋ยวนี้ ถ่ายไปงั้นเห็นไหมโอ้จะบอกให้ทำเอง
ชำแหละแกะทิ้ง
ฉีกทิ้งเลย
ไอตอนแกะออกอะง่ายพี่
อืม
สบาย
เออแกะ
มา
มีปัญหาหรอก
เข้านี่
ตอนประกอบนี่แหละ
เนี่ย
แกะออกมันไม่ต้องเรียงลำดับไง
แกะ
อืมก็ตอนใส่แอนไหนมาก่อนวะ
เออไอแกะเข้าเนี่ยต้องเรียงลำดับ ไงสลักอย่างเงี้ย
ลูกยางยาง
เป็นเรื่องความปลอดภัยความเป็นความตาย
มันมีโอกาสหลวมใช่ไหมพี่ไอสลักเนี่ย
ใช่บางครั้งเป็นตามดบางครั้งเบรกไม่คืนไงเบรกติดเป็นรอยไงมันไม่ลื่นแบบ
มันจะดังแก๊ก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 
ให้น้ำมันขังเพราะลูกยางนี่มันฉีกจระบีมันแห้ง
ครับ
ก็เป็นทอด
ทุกอย่างนี่มีให้เปลี่ยนไหมครับ
ๆเยอะแยะ
ม
โอ้เหรอเออเปลี่ยนีให้ด้วยแล้วกัน
ขาดขาดก็เดี๋ยวใช้ได้กาวร้อนหยอดให้ไปเหมือนเดิม
ไม่ ไม่ดีหรอก
แค่นี้ก็ออกเสร็จแล้ว
นั่นแหละอันนั้นแหละลองถอดแล้วไม่มีปัญญาถอด
ลองแล้วแหละ
ด้วยแรงของเราแล้ว
อันนี้ นี่ก็คือ จะให้สวยก็ขายน็อตออกให้หมดอืมจะอะไรกระดาษยัดเข้าไปรู เออเห็นไหม
หรือทำไมก็กระดาษกาวปิดเอาง่ายดี
จะให้มันสีสีมันเออสมัครกระดาษกาวก็ปิดก็ปิดด้านนอกมันต้องยัดเข้าในรูเพราะมันเกี่ยวในรูเพราะถ้าปิดไม่ได้ตรงนี้จะสีจะไม่ทั่วไงขอบด้านนอก
อ๋ออ๋อ
อันนี้ก็ ถุงก็แก็บยัดเข้าไปตรงกลาง ก็ไม่แม้แล้วแค่นี้ เนี่ยหมุนตัวนี้ออก ง่ายๆอันนี้ก็แกะหมดแล้วก็ทำความสะอาด ไม่แช่เบนซิน ล้างคราบน้ำมันเดี๋ยวสีไม่เกาะ
อ๋อเหรอ
เจริญแล้วพัฒนาแล้วซื้อรถไม่มีดาวโอ้โหดีจริงๆ
อืม มาได้ก็มืดเลย
ตั้งแต่ ซื้อกลางวัน กลางวันไม่มีดาว
แต่ถ้าดาวถ้าดาวน้อยอ่ะแล้วก็
กลางคืน
แล้วก็มาหัวค่ำ
ครับวันนี้จะแปลงโฉมจะแปลงโฉมไอ้อะไรนะ เอเลสนะครับวันนี้
ไม่ใช่ฮะ
หรือจะเอาบูเก้ดีนะ
เอาสีเหลืองอะสีเหลืองให้ไหนได้อะ
หรือสปูนนะ
ปั๊มเหลืองเนี่ย
เออตรงกลางเริ่มไส้แตกกันนั่นเนี่ย
ใช่ไหม
กลางเครื่องเริ่มไส้แตกกันน่ะ
แตกมานานแล้ว สองปีแล้วมั้งสองสามปีแล้ว ซ่อมแต่ซ่อมแต่ท่อนบนท่อนล่างยังไม่ได้ซ่อม
โอ้โห
เออไม่ต้องขันแน่นๆมากนะ
แบบแม็กสุดแม็กนะ
เออทำเป็นละ ของนี้แน่นปึกเลย
เดี๋ยว
เห็นไหมขนาดบล็อกยังไม่ออกเลย <laughs> ใครขันวะมีแต่อ๋อยคนเดียว <laughs> ล่าสุดอ๋อย
กันมันล้อมันหลุด
ขันจนถอดเขาไปออก ว่าไงคะ วันนี้มาถึงนี่เลยเหรอคะ ไงทิ้งน้องไว้กับมาม่า
อาจารย์
ว่าไง
หล่อมากเลย
โหเหรอตายแล้วมันปากหวานเอาอะไรจ๊ะ <laughs> ว่าไงคะอูตาย
เมื่อกี้กอดไปแล้ว
เออสบายใจแล้ว วันนั้นไปบ้านก็ไม่ได้กอด โอ้ยขี่คอกันเลยเหรอ เดี๋ยวหลังหักกันพอดีคนเดียวก็พอแล้วมากันสองคน
น่ารักมากเลย
เหรอ
นี่นะดูกล้อง
ใช่กำลังถ่าย
ดูกล้องดูกล้องหน่อยดูกล้องนี้หน่อย
กำลังถ่ายอาออยอยู่เนี่ย ทำไมอันนี้ออก
คือน้ำหนักลูกบล็อกมันสั้นน้ำหนักส่งเนี่ยไปหน่อยมันจะมีแรงกว่ากัน
อ๋อ
ถ้าแม็กมาอันเนี่ยมันจะเบียด
อืม
อืมนี่มันกว้างอยู่
มันกกเค็กกกเค็กใช่ไหม
ใช่เราจะใช้ ลูกบล็อกสั้นได้ ฮะ นี่คือผ้าวิเศษครับ ทำให้
ผ้ายับยั้งน้ำมันเบรก
น้ำมันเบรกไม่ให้ไหลเลยครับ จริงไหมล่ะ <laughs> มันก็ไม่ไหลแล้วผ้าวิเศษ แต่มันหยดอยู่แต่มันไม่ไหล เห็นไหม เดี๋ยวจะพ่นผ้าเบรกด้วย
อืม
ตรงกลางนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกจะลื่น
ดีนะเบรกไม่ติดด้วย
เคยแล้วเคยแล้วติดแล้ว
ลื่นเลย เหลือเคยแล้ว
ตอนนั้นก็ล้อหลังโอ้กึบเลยงานนี้
อือหือ
เบรกทีออกตัวทีที่แบบว่าต้องเร่งเครื่องหน่อย จานเหนียวด้วย
โอ้โหติดเลยเหรอแกน เดี๋ยวเบรกไม่ติด
อันนี้เสร็จแล้วเหรอพี่
เอออันนี้ใส่จาบีแห้ง
แต่ละบีแห้ง
ตายแล้ว
ปกติมันต้องรูดได้ไง
ลื่น
อ๋อเลย
ใช่
ดูดิไม่มีจาบีติด
เออ
เดี๋ยวค่อยตอนประกอบใส่แล้ว
ต้องรูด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 
ลุดปืดลุดปืดเด้งดึงเด้งดึงเด้งกลับ
เนี่ยเจอ เจออย่างนี้เข้าไปจะถอดยังไง
ฮะ
โหอะไรวะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะรถ
อายุมีอายุ
เป็นอายุพี่
หรอ
ทุกอย่างมีอายุมั้งครับ เราก็ไม่รู้มันอยู่ด้านใน
นี่ก็วิ่งวันละประมาณ สี่โลเอง
มันไม่ได้เบรกจึ๊กเบรกจึ๊กเบรกจึ๊กบ่อยๆไงถ้าขับใน
เด็ก
อ๋อ
กรุงเทพอาจจะ
ใช่
เห็นผลนะ
มันร้อนอยู่กับความร้อนมันก็นี่
โอ้เดี๋ยวขนาดนี้เลยเนี่ย
ก็เหมือนมันแห้งมันก็เลยฝืดตาม
เดี๋ยวมันเป็นสลักไงมันต้องแบบมันต้องให้ตัวได้ไง
อืม
นี่ไง
บึ๊กบึ๊กบึ๊ก
มันยัดเข้าร่องเนี่ยมันนูนสันเข้าร่องเนี่ย มันเป็นหลุมของมันพอดี
แต่บีแห้ง
เอ๊ะมา
แต่บีเหือดหมดเลย
อันนั้นปึ๊ดเดียวนะดึงออก
ว่าการตรวจเช็คกันแล้วกัน บุ๊ก
ฉีก อะไรทิ้ง
มันไม่ร้านอะไรมันเปิดยาง
ไม่ต้องเอาไว้ ยางเปิดเลย
นี่เขาบอกเขามี
สมมติไอ้นี่นะลูกหมากเนี่ยยางจะไปก่อนยางหุ้มลูกหมาก
เออ
ทีนี้จระบีออกน้ำเข้าก็ดัง
อ้าว
จริงๆลูกหมากคุณภาพมันดีนะทนนานนะ ยางจะฉีกก่อนของฮอนด้า ลูกหมากอันโค้งอ่ะ จะมายางฉีกก่อน ฉีกก็จระบีที่อยู่ด้านใน หลุดออก ออกเสียหมดน้ำเข้าก็ดังหลวม
กลายเป็นโทษว่าลูกหมากไม่ดีจริงๆแล้ว
ใช่จริงลูกหมากมันดีนะแต่ยางมาขาดก่อน
เออแต่ยางไม่ดี
ประจำ ทุกรุ่น ยางจะขาดก่อน ยางไปมันอยู่กับความร้อนก็แข็งกระด้างก็ฉีกขาดว่ามันลูกหมากมันบิดไปบิดมาดิ้นเลย แล้วฉีก ไปงัดคนเดียวนะไปงัดคนเดียวไม่ออก งานไอ้เนี่ยยางยางเนี่ยไม่ทิ้งเลยไม่ใช้ละ
อืมอืมอืม
อืม
นี่เปลี่ยนเปลี่ยนไปเลย
เดี๋ยวไปเลย
สภาพนี้ ก็ต้องเปลี่ยนแล้วเลยโอ้แข็งโป๊กเลยเหรอ
เออ มันฉีกไปแล้วมันฉีกแต่แรกแล้วต้องอย่างนี้
อืม
อืมเดี๋ยวแล้วเขาอาจ ครับจานใครหิวข้าวมากครับเดี๋ยวใส่ข้าวให้จาน
ครับจาน
จะใส่เลยวันนี้เลยไหม โอ้โหอยู่ยันเย็นเลยเลยไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ทั้งวัน ภาวนาฝนจะตกแล้ว
เกิดพี่เสร็จแล้วเขากลับก่อนก็ทำอะไรไม่ได้
ไอ้เขานอนนี่
อะไรนะ
เขานอนนี่
อ๋อ
<laughs> แต่ก็บอกโอ๊ยไม่ไหวแล้วผมพรุ่งนี้แล้วกันจบการงานนี้ผมเหนื่อยแล้วอ่ะเรียบร้อยงานนี้
เออ
เดินกลับบ้านไปแล้วกัน
เขียว เยอะเลยเยอะเลย หนึ่ง
โอ้ยเหรอ
สอง
วัวนี่นี่มันจะปูนอกหรอกครับนี่
ตายห่าละ
หนึ่งสอง
นี่รู้ป่ะ
สามสี
ชิบหายแล้วกู
่โอ้โห
สี่ตัว
สี่ตัว
เรียบ
สี่ตัวนี่สี่แผลป่ะเนี่ย
ล้อมเลยหนู
สี่ตัวหนึ่งสองไม่ใช่อันเดิมจะไปนับกันมีเป็นร้อยกิ่งไปเรื่อยๆเป็นร้อยเลย
ห้า อ้าว <laughs> ไม่จบสักที
เออ
ทำไมมันโดนแต่ฝั่งเดียวอ่ะ
เออ
ถ้าออกก็จะกลัวรั่วเลย
อ่า
น่าจะโดนฝั่งริมถนนนี่โดนฝั่งข้างนอก
เนี่ย ทำไมโดนแต่ฝั่งเดียวอ่ะ
นี่
โดนในซอยวัดทองป่ะครับผมก็วิ่งอยู่ซอยเดียวเนี่ย
นี่ตะปู น่าจะปูอันกองเดียวกันแหละคาดว่า
เออ อยู่ฝั่งเดียวหมดเลยอ่ะ
อยู่ฝั่งเดียวกันหมดเลยเนี่ย
ไปเลยสตรีมไฟฟ้าเลย
ตายโหงกี่แผลวะเนี่ยกู
ก็กิ่งไปบึ้นบึ้นบึ้นเหมือนเด็กเขาเล่นนะ
เอาสมุดตัวเลยงานนี้